อำลาทั้งน้ำตา อิเนียสตาแขวนสตั๊ดแล้วในวัย 40 ปี สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการขุดกระแส แล้ววันนี้อยู่กับผมต้น VAR นะครับ ผมเชื่อเลยครับว่าใครที่ได้ดูฟุตบอลในช่วงที่ผ่านมาไม่มีใครครับที่จะไม่รู้จักเขาก็คืออันเดรส อิเนียสตาครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมเขาก็ได้ประกาศแขวนสตั๊ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอันเดรส อิเนียสตานั้นนะครับอดีตกองกลางของบาร์เซโลนาและทีมชาติสเปน ประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการในวัย 40 ปีครับอิเนียสตานั้นเขาได้สร้างชื่อกับสโมสรอย่างบาร์เซโลนาที่เขาเล่นมาตั้งแต่เยาวชนได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ จากสถิติการลงสนาม 674 นัด ทุกรายการครับ ยิงไป 57 ประตูกับ 135 แอสซิสต์ครับ ซึ่งเขาเองก็ได้กวาดรางวัลความสำเร็จไว้มากมายนะครับ ทั้งลาลิก้าสเปน 9 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 4 สมัย และฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพอีก 3 สมัย และยังมีรางวัลอื่นๆอีกหลายรายการเลยนะครับ โดยหนึ่งในประตูที่น่าจดจำที่สุดของเขาในสีเสื้อของบาร์เซโลนา นั่นก็คือประตูตีเสมออันน่าตื่นตาตื่นใจในช่วงทดเวลาบาดเจ็บที่เขี่ยเชลซี ตกรอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี 2009 ครับโดยที่ปีนั้นเองนะครับ บาร์เซโลนาเอาชนะแมนยูไนเต็ดได้ 2-0 และคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จด้วยครับ หลังจากค้าแข้งกับเจ้าบุญทุ่มมายาวนานกว่า 22 ปีนะครับ เจ้าตัวก็ได้อำลาสโมสรบาร์เซโลนาครับในปี 2018 เพื่อไปเล่นให้กับวิเซลโกเบในเจลีกของญี่ปุ่นเป็นเวลา 5 ปีด้วยกันนะครับ และย้ายไปเอมิเรตคลับใน UAE โปรลีกอีก 1 ปีจนถึงปัจจุบันครับ และจนถึงวันนี้นะครับ เจ้าตัวก็ได้ประกาศแขวนสตั๊ดในที่สุดครับ ซึ่งการอำลานั้นจัดขึ้นที่บาร์เซโลนาในวันที่ 8 ตุลาคม 2024 ที่ผ่านมานี้นะครับ ซึ่งก็เป็นวันที่ตรงกับหมายเลขเบอร์เสื้อของเขาด้วยก็คือเบอร์ 8 นั่นเองครับ และอดีตแข้งวัย 40 ปีก็ได้กล่าวอำลาทางน้ำตาเอาไว้ว่า การได้ลงสนามสิ้นสุดลงแล้ว ผมไม่สามารถอยู่ห่างจากฟุตบอลได้เลย มันคือชีวิตของผม และจะเป็นชีวิตของผมต่อไป นอกจากนั้นนะครับ อิเนียสตายังได้กล่าวถึงอนาคตตัวเองอีกเอาไว้ว่าอยากจะผันตัวไปทำงานเป็นด้านโค้ชอีกด้วยนะครับ ซึ่งบทบาทต่อไปของอิเนียสตาจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามกันนะครับ เขาจะสามารถเป็นโค้ชมากฝีมือเหมือนเพื่อนในวัยเดียวเขาอย่างชาบีเฮอร์นันเดสได้หรือเปล่าก็ต้องรอติดตามและเป็นกำลังใจให้อิเนียสตากันต่อไปด้วยนะครับ ก็สำหรับใครเองครับถ้าชื่นชอบกีฬาฟุตบอลนะครับคอนเทนต์เรื่องราวต่างๆในวงการลูกหนังนะครับก็ฝากกดติดตาม 90 นาทีด้วยนะครับผมก็สำหรับ EP หน้าจะมีเรื่องราวอะไรมาฝากกันรอติดตามกันได้เลยครับ